สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง เจ อาร์ Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตรหลักหน่วยล่างนะครับจะเป็นสองสูตรเทียบชนหลักหน่วยล่าง ซึ่งจะ นำมาฝากกันนะครับในงวดวันที่หนึ่งมีนาคม สองห้าหกห้านะครับ เป็นสองสูตรเทียบชนหลักหน่วยล่างนะครับ แต่ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับท่านผู้ชมก็ต้องวิเคราะห์ข้อมูลนะครับก่อนที่จะนำไปใช้ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ เจ อาร์ Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube และก็กดที่กระดิ่งไว้นะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนก่อนนะครับตัวชนทั้งสองสูตรนะครับ เริ่มเข้ามางวดแรกนะครับจากงวดที่ออกเก้าห้า จะมีผิดหนึ่งงวดนะครับเพราะว่าหนึ่งสูตรผิดนะครับตัวชนก็จะผิดหนึ่งงวด งวดแรกชนกันที่หกกับห้านะครับสองตัวผลรางวัลที่ออกเก้าห้า ตัวที่เข้ามานะครับหลักหน่วยล่างนะครับคือเลขห้า งวดต่อมานะครับชนกันเจ็ดศูนย์เก้านะครับสามตัว ผลรางวัลที่ออกห้าเจ็ดนะครับ ตัวที่เข้ามาคือเลขเจ็ด งวดต่อมานะครับชนกันห้ากับสี่นะครับสองตัวผลรางวัลที่ออกแปดสองนะครับงวดนี้ผิดนะครับงวดที่ผิด งวดต่อมานะครับ ชนกันที่สามเก้าสองผลรางวัลที่ออก แปดสามนะครับตัวที่เข้ามาคือ เลขสามนะครับหลักหน่วยล่าง งวดต่อมาชนกันห้าหกแปดนะครับผลรางวัลที่ออกสามหก เลขหกนะครับเข้ามาที่หลักหน่วย งวดต่อมาชนกันเก้าสองหนึ่งนะครับสอง สามตัวนะครับผลรางวัลที่ออกเก้าสอง ตัวที่เข้ามานะครับคือเลขสอง งวดต่อมานะครับชนกันสี่ตัวนะครับงวดนี้หนึ่งสี่ศูนย์สามนะครับผลรางวัลที่ออกสามศูนย์ หลักหน่วยล่างนะครับคือเลขศูนย์ แล้วก็งวดที่ผ่านมาชนกันเจ็ดศูนย์หกเก้านะครับสี่ตัวนะครับผลรางวัลที่ออกห้าเจ็ด ตัวที่เข้ามาคือเลขเจ็ดนะครับหลักหน่วยล่าง เดี๋ยวเรามาดูนะครับงวดนี้ว่าจะชนกันตัวไหนนะครับสองสูตรนี้ เรามาดูสูตรนี้ก่อนนะครับ สามตำแหน่งนะครับบวกกัน สองตำแหน่งบวกกันนะครับแต่ว่าเป็นสามตัวนะครับตัวแรกจะบวก ตำแหน่งเดียวบวกกันสองครั้งนะครับสามบวกสามเป็นหก หกบวกสี่เป็นสิบนะครับได้เลขศูนย์ก็เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับสูตรนี้ศูนย์ สาม หก เก้า สอง ห้า หกตัวนะครับอาจจะเยอะเดี๋ยวเรามาเทียบชนเรานะครับไม่ได้เอาทั้งหมดนะครับผลรางวัลที่ออกเก้า ห้า เลขห้านะครับหลักหน่วย งวดที่สองชนกันไม่ใช่ชนครับคำนวณได้เจ็ด ศูนย์ สาม หก เก้า สองนะครับออกห้า เจ็ดนะครับ หลักหน่วยนะครับเลขเจ็ด งวดที่สามผิดนะครับสูตรที่ผิดก็คือสูตรนี้นะครับผิด ออกแปด สองนะครับงวดต่อมานะครับ ได้สาม หก เก้า สอง ห้า แปดนะครับออกแปด สาม หลักหน่วยนะครับคือเลขสาม งวดต่อมาสาม หก เก้า สอง ห้า แปดนะครับออกสาม หกหลักหน่วยนะครับคือเลขหก ศูนย์บวกศูนย์บวกเก้านะครับได้เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง สี่นะครับออกเก้า สองหลักหน่วยนะครับเลขสอง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองบวกหกเป็นแปดนะครับแปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สามนะครับผลรางวัลที่ออกสาม ศูนย์ หลักหน่วยนะครับเลขศูนย์ สามบวกสามเป็นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับเจ็ด ศูนย์ สาม หก เก้า สองนะครับออกห้า เจ็ด หลักหน่วย เลขเจ็ด อันนี้เป็นสถิติของสูตรนี้นะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับสูตรนี้เรามาลองดู พิจารณาดูนะครับของงวดนี้นะครับห้าบวกห้า เป็นสิบบวกห้าอีกเป็นสิบห้านะครับได้เลขห้า เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับก็จะเป็นแปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่งมีนา หกห้านะครับเรามารอลุ้นนะครับว่า จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะครับตำแหน่งของสูตรนะครับที่เราใช้บวกกันก็จะเป็นหลักร้อยบนคูณด้วยสองหรือว่าบวกกันสองครั้งนะครับแล้วก็หลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่สองนะครับสองตำแหน่งแต่ว่าบวกกันสามตัวนะครับหลักร้อย บวกกันสองครั้งเอามาดูสูตรที่สองนะครับที่จะเอามาเทียบชน จากงวด ที่ออกเก้าห้าเหมือนกันนะครับ งวดแรกนะครับสามบวกเจ็ดเป็นสิบบวกสองเป็นสิบสอง สิบสองบวกสองเป็นสิบสี่นะครับได้เลขสี่สูตรนี้เพิ่มไปทีละหนึ่งแต้มนะครับทั้งหมดห้าตัวสี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ ผลรางวัลที่ออกเก้าห้าหลักหน่วยนะครับคือเลขห้า งวดต่อมานะครับบวกกันแล้วนะครับได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับออกห้าเจ็ด งวดต่อมาบวกกันแล้วได้สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับออกแปด สอง งวดต่อมานะครับบวกกันแล้วได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับออกแปด สาม หลักหน่วยนะครับเลขสาม งวดต่อมานะครับศูนย์บวกหกบวกแปดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกห้าเป็นสิบเก้านะครับ ขอโทษทีนะครับ สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบนะครับสิบบวกสี่เป็นสิบสี่นะครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับออกสาม หก หลักหน่วยนะครับคือเลขหก ศูนย์บวกหกบวกแปดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกห้าเป็นสิบเก้านะครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับออกเก้า สอง หลักหน่วยนะครับคือเลขสอง หนึ่งบวกห้าเป็นหก หกบวกเก้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกห้าเป็นยี่สิบนะครับได้เลขศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผลรางวัลที่ออกสาม ศูนย์ หลักหน่วยนะครับคือเลขศูนย์ สามบวกศูนย์บวกแปดเป็นสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดบวกห้าเป็นสิบหกได้เลขหกก็เพิ่มไปทีละ หนึ่งแต้มห้าตัวหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับผลรางวัลที่ออกนะครับของงวดที่ผ่านมาห้าเจ็ด หลักหน่วยคือเลขเจ็ด อันนี้เป็นสถิติของสูตรนี้นะครับสูตรที่สอง ยังไม่หลุดนะครับสูตรนี้ตัวเลขห้าตัวนะครับเข้ามาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับของงวดนี้นะครับเรามารอลุ้น ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ สิบสี่มาบวกเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกแปดเป็นยี่สิบเก้านะครับ ได้เลขเก้านะครับตัวแรก ได้เลขเก้าก็เพิ่มไปนะครับสูตรนี้ทีละหนึ่งแต้มก็จะเป็นสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนะครับห้าตัว หนึ่งมีนา หกห้า นะครับเรามารอลุ้นว่า จะเดินต่อหรือไม่นะครับสำหรับสูตรนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นนี่นะครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะครับ และก็มาบวกหลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ สี่ตำแหน่งนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูตัวชนนะครับ ของงวดนี้นะครับตัวที่ชน เลขเก้าไม่มีนะครับมีเลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสองไม่มี เลขสามไม่มีนะครับ งวดนี้ชนกันที่ศูนย์กับหนึ่งนะครับสองตัว หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยล่างนะครับ ชนศูนย์กับหนึ่งนะครับ หนึ่งมีนา หกห้านะครับเรามารอลุ้นนะครับว่า จะมีมาหรือไม่นะครับศูนย์กับหนึ่งนะครับท่านผู้ชมชอบไหมถูกใจไหมนะครับ ก็ลองไปวิเคราะห์กันดูนะครับ เลขศูนย์นะครับงวดนี้ในสูตรนะครับที่คิดคำนวณไว้ทำไมมันได้เยอะนะครับงวดนี้ จะมาหรือเปล่านะครับ ก็เป็นตัวเด่นนะครับในเลขล่างนะครับสำหรับสูตรของผมที่มีอยู่นะครับตอนนี้ ก็เด่นทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะครับแต่จะมาหรือไม่นะครับก็ลองไปวิเคราะห์กันดูนะครับ เลขศูนย์ กับเลขหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับมันจะเป็นไปตามสูตรหรือไม่ ดุลพินิจการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนะครับที่จะนำไปใช้นะครับถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่ไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับเป็นเพียง แนวทางนะครับเป็นเพียงแนวทางส่วนผลรางวัลออกจริงจะเป็นตามนี้หรือไม่นะครับไม่มีใครทราบ ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแต่ละท่านนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับฝากกดติดตามไว้นะครับ แล้วก็กดที่กระดิ่งไว้นะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดนะครับการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยสมหวังทุกท่านครับสวัสดีครับ